เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ตำบลในเวียง อำเภอเมือง จังหวัดน่าน ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ การก่อสร้างอาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน หลังใหม่เนื่องจากอาคารสำนักงานหลังเก่าได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ และย้ายสำนักงานเลยมาจนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มาใช้อาคารสร้างบนที่ราชพัสดุ เป็นที่ทำการถาวร เนื้อที่สองงานเศษ มีการใช้งานมานานจนสภาพอาคารทรุดโทรม ต่อมานายบัณฑูร ล่ำซำ ประธานกิตติคุณ ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน มีความประสงค์จะจัดสร้างอาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดน่านหลังใหม่ เพื่อมอบให้แก่เหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ทดแทนอาคารหลังเดิม โดยจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาการดำเนินการ สิบสอง เดือน เป็นอาคารสองชั้น พื้นที่ใช้สอยรวม แปดร้อยเจ็ด ตารางเมตร เมื่อจัดสร้างแล้วเสร็จอาคารแห่งนี้จะเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆที่มีความพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัย เช่น เป็นที่พักพิงชั่วคราว คลังเก็บสิ่งของที่สามารถนำออกไปช่วยเหลือเบื้องต้นได้ทันที เป็นศูนย์สนับสนุนชมรมอาสาสมัครยุวกาชาดในพื้นที่จังหวัดน่าน และเป็นศูนย์ฝึกอบรมจิตอาสาสภากาชาดไทยในหลักสูตรต่างๆด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติเหล่ากาชาดจังหวัดน่านและพันธกิจในการดำเนินงาน อาทิ การบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัย ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตาและอวัยวะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้แสดงความจำนงบริจาคดวงตา สองร้อยสามสิบเก้า ราย อวัยวะ สองร้อยแปด ราย พันธกิจด้านการบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย การช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยต่างๆ เช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ภัยแล้ง และภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดน่าน ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ราย ด้านการบริการโลหิต ได้ร่วมกับโรงพยาบาลน่าน จัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต สองร้อยแปดสิบแปด ครั้ง ได้โลหิต ห้าหมื่นสามร้อยสิบสี่ ยูนิต และด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิต ให้การพัฒนาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เด็ก และเยาวชนผู้ด้อยโอกาส รวมถึงพระภิกษุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และโครงการส่งเสริมพัฒนาการพูด อ่านเขียนภาษาไทย ในพื้นที่จังหวัดน่าน ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ ยี่สิบแปด แห่ง นักเรียนกลุ่มเป้าหมาย หกร้อยสามสิบห้า คน ผลการประเมิน สามารถพัฒนาการอ่านเขียนภาษาไทย ดีขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบเก้า